ดาวเสาร์ย้าย ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวไว้ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์ เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปเคราะห์คือให้โทษกับดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขอน ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือให้โทษแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปแต่หนักแน่นมั่นคงกินระยะเวลายาวนานโดยจะมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะส่งผล แต่เมื่อดาวเสาร์ได้ส่งผลหรือปะทุไฟขึ้นมาแล้วก็จะดับลงได้ยาก โดยปกติดาวเสาร์จะเป็นดาวที่ให้ความทุกข์ ส่งผลให้คนเกิดการมองโลกในแง่ร้าย เห็นแก่ตัว มีความเห็นในทางที่ผิด เกิดความอาฆาตหรือมีอารมณ์หดหู่ เกิดความเครียดวิตกกังวลหรือคิดมากสำหรับข้อดีหรือในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้างนั่นคือ การสอนให้รู้จักอดทนต่อสภาพการที่เลวร้ายต่างๆ โดยดาวเสาร์จะสอนให้คนรู้จักฟันฝ่าต่ออุปสรรค สอนให้รู้จักรอคอย ให้รู้จักอดทน เป็นต้น โดยปกติดาวเสาร์จะใช้เวลาเดินในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ สอง ปีครึ่ง โดยครบหนึ่งรอบ สิบสอง ราศีจะใช้เวลาถึงประมาณ สามสิบ ปี โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะย้ายตำแหน่งจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม โดยดาวเสาร์จะอยู่ในตำแหน่งราศีกุมประมาณ สาม ปี โดยตำแหน่งของราศีกุมนั้นเป็นตำแหน่งที่มีดาวประจำตัวคือดาวราหู ซึ่งถือเป็นคู่มิตรกับดาวเสาร์ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วถือว่าดาวเสาร์ที่ย้ายในครั้งนี้ ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีส่วนอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มีต่อดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อได้ในคลิปนี้ ดาวเสาร์ย้าย ทำนายดวงชะตา ชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของการเงิน การหารายได้ ทรัพย์สินเงินทองของคนลัคนาราศีธนู ก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีมังกร ถือเป็นตำแหน่งด้านการเงินของคนลัคนาราศีธนู ส่งผลให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูจะมีความทุกข์ ความวิตกกังวลใจในเรื่องของการหาเงิน เกิดปัญหาในเรื่องภาระหนี้สิน มีความกังวลในเรื่องของช่องทางการหารายได้ จากนั้นเมื่อผ่านวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะย้ายจากตำแหน่งราศีมังกรเข้าสู่ตำแหน่งราศีกุมภ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งภพที่สาม สหัชชะของดวงชะตาคนลัคนาราศีมังกร สหัชชะหมายถึงเพื่อน ญาติพี่น้อง การเข้าสังคม การเดินทางระยะใกล้ๆ การติดต่อเจรจาสื่อสารงานขาย การเป็นตัวแทนนายหน้า ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้ จึงส่งผลให้คนลัคนาราศีธนู จะเปลี่ยนความทุกข์ใจ ความวิตกกังวลใจในเรื่องการเงิน ไปมีความทุกข์ใจหรือความเดือดร้อนใจอันมาจากเรื่องที่กล่าวมาดังกล่าวข้างต้นแทน ตัวอย่างเช่น อาจมีญาติมาขออาศัยอยู่ที่บ้าน หรือมาขอความช่วยเหลือในด้านการเงิน หรือมาขอให้ไปค้ำประกัน ขอเงินไปลงทุน แล้วทำให้คนลัคนาราศีธนูต้องมีความอึดอัดใจ เพราะเกรงใจแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มาก หรือคนลัคนาราศีธนูบางคนจะมีเพื่อนหรือญาติมาขอชวนให้ไปร่วมลงทุน แล้วเกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ หรือข้อตกลงทางการเงินกับเพื่อนหรือญาติมีปัญหา จึงขอให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงโดยคนใกล้ตัว นอกจากนี้ดาวเสาร์จะส่งผลทำให้คนลัคนาราศีธนูเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ได้พูดคุยกับคนใหม่ๆมากหน้าหลายตา ซึ่งจะทำให้คนลัคนาราศีธนูรู้สึกอึดอัด และจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆให้ได้ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินมากเพื่อการเข้าสังคม ในด้านการติดต่อทางธุรกิจ การเจรจาสื่อสาร การเป็นตัวแทนนายหน้าจะมีอุปสรรคมาก โดยเฉพาะความขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของเงินทองและผลประโยชน์ ส่วนการเดินทางระยะใกล้ๆนั้นก็ยังมีอุปสรรคอยู่มาก โดยสรุปดาวเสาร์ย้ายหลังจากวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คนลัคนาราศีธนูจะมีความทุกข์จากเพื่อน ญาติ จากการเข้าสังคม การติดต่อเจรจาสื่อสาร การเจรจาธุรกิจ การเดินทางมีอุปสรรค แนะนำขอให้ระวังเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของการใช้เงิน การรับประกัน ค้ำประกัน การลงทุนโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว ขอให้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีธนู คือขอให้หาโอกาสไปไหว้พระปางนาคปก ซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์ และหาโอกาสทำบุญบริจาคเงินเรื่องใดก็ได้ แต่ขอให้ทำบุญในจำนวนทีละเล็กทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง เท่าที่หาโอกาสจะทำได้ เพื่อเป็นการลดอิทธิพลร้ายจากดาวเสาร์ที่มีต่อดวงชะตาคนลัคนาราศีธนู